ศิวลึงค์ครับ อันนี้เป็นหินเก่านะครับ ลักษณะหินเก่าทำลวดลายสวยมากเลย ศิวลึงค์ในศาสนาพราหมณ์ เนี่ยเขาทำสวยมาก แต่ว่าเล็กนะไม่ใหญ่ แต่ว่าน่าจะเก่ามาก ทำสมัยไหนก็ไม่รู้ แต่ว่ามีความสมบูรณ์เยอะอยู่ มีความสมบูรณ์ค่อนข้างดีมาก หินก็เก่า ลักษณะก็สมบูรณ์แบบ นี่เขาเรียกว่าศิวลึงค์นี่ เอาน้ำลดจากข้างบนลงมา เหมือนโม่แป้งอ่ะ เหมือนโม่แป้งโบราณนะนึกออก คล้ายๆโม่แป้งโบราณ แต่ว่าเอาน้ำเขาเรียกว่าน้ำศักดิ์สิทธิ์มั้ง เอาน้ำลดก็มา แล้วก็น้ำก็จะไหลมานี่สู่สู่ สู่เส้นทางที่เขาทำไว้เนี่ย ก็เสร็จแล้วก็จะเอาน้ำไปประพรมศีรษะหรืออะไรประมาณนี้มั้ง อันนี้ก็ไม่ค่อยรู้เยอะหรอกครับ แต่ว่าเป็น เอ่อเขาเรียกว่าเป็นหลักฐานหรือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู อันนี้สวยนะครับ สวยสมบูรณ์แบบมากเลย อันนี้เห็นนะ ความสมบูรณ์ของเขายังมากเลย ยังไม่ผุไม่พังไม่เป็นไรเลยนะครับ อันนี้สวยงามมากนะครับ เรียกว่าศิวลึงค์ ศิวลึงค์ ศิวลึงค์นะครับ ศิวลึงค์ เลยถ่ายเอามาแชร์แชร์แบ่งกันดูนะครับ เป็นของเก่าเนี่ย เนื้อเก่ามากเลย เนื้อหินทรายเก่ามากเลยครับ โอ้ ดูดีครับ ดูดีครับ ศิวลึงค์ครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู